สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีหัวชาร์จ UGREEN ร้อย วัตต์ตัวท็อปรุ่นที่ผมคิดว่าน่าใช้มากๆมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลที่ผมใช้มารู้สึกว่าจะเป็นตัวที่สองนะครับ แล้วก็ใช้ดีมาจนถึงตอนนี้ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จริงๆโมเดลเดียวกันนะ ตัวบนเนี่ยผมใช้มานานมาก น่าจะ สามสี่ ปีแล้วนะครับ ถือว่าเยี่ยมอยู่เลย ก่อนหน้านี้ซื้อมาแพงมาก ตัวนี้จะประกอบไปด้วย สาม ยู เอส บี ซี และ หนึ่ง ยู เอส บี เอ ร้อย วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ สเปคค่อนข้างดี แต่เป็น สอง ขาพับนะ ก็ใช้งานดี ตัวนี้ผมชอบเสียบโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็เสียบมือถือไปพร้อมๆกัน หนึ่งร้อย วัตต์ใช้ดีมาก จริงๆผมมี UGREEN เยอะมากๆนะครับ ที่โชว์เนี่ยจะเป็น UGREEN ร้อย วัตต์ แล้วก็ หกสิบห้า วัตต์ สี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มีสาย UGREEN อีกเพียบเลย แล้วก็ไม่ได้เอามาโชว์ด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ผมเอามาแนะนำ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผ่านมอกโดยสมบูรณ์นะครับ เขาเป็นขากลมใหญ่ตัวนี้แล้วก็มีขั้วเฉพาะตรงปลาย หัวปลั๊กแบบนี้จะเหมาะกับเต้ารับรุ่นใหม่ที่ผ่านมอกเช่นเดียวกัน เขาจะมีขั้วเฉพาะตรงปลาย ตัวนี้ก็จะเป็นฉนวนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้นำไฟฟ้ากรณีที่มีลวดมาพาด หรือมีไม้บรรทัดเหล็กมาพาดก็จะไม่ช็อตนะครับ กรณีที่ใช้งานทั่วไปก็จะปลอดภัยมากขึ้น สเปคของเขาก็จะเขียนไว้เล็กๆตามนี้นะครับ ลองหยุดคลิปดูได้ เดี๋ยวผมขอโชว์ที่กล่องนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่มอกมาเต็มเลยตามนี้นะครับ ขอไปเร็วนิดนึง มาดูสเปคกัน ตัวนี้เขาเป็นกล่องรุ่นใหม่นะ วางขายโดยตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เป็น Gadget Villa ประกัน สอง ปีทุกรุ่นทุกหัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นในนาม UGREEN เป็น GaN Infinity นะครับ ความร้อนน้อยลง ประสิทธิภาพสูงขึ้น อันนี้ก็เป็นลักษณะของยี่ห้อเขานะ ผมก็เลยรู้สึกมั่นใจแล้วใช้เยอะพอสมควรนะครับ Thermal Guard มีระบบที่จะเซ็นเซอร์ความร้อนด้วยปกป้องความร้อน ชาร์จปลอดภัยควบคุมอุณหภูมินะครับ เหมาะกับการใช้งานกับ MacBook แล้วก็แท็บเล็ตมือถือ แล็ปท็อปอื่นๆ จริงๆ ก็ใช้ได้หมดแหละครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มี ยู เอส บี ซี เนี่ยเขาสามารถที่จะจ่าย Power Delivery ได้อยู่แล้ว พี ดี หกสิบห้า วัตต์ขึ้นเนี่ยสบายมากนะครับ ตัวนี้ก็จะมาในกลุ่ม Nexode นะครับ สี่ พอร์ต GaN Fast Charge เป็น gallium nitride นะครับ ตัวนี้ สี่ พอร์ต จริงๆ สี่ พอร์ตนี้รวมกันแล้วไม่เกิน ร้อย วัตต์นะ จะมี สาม พอร์ต ยู เอส บี ซี แล้วก็ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี เอ สเปคเดียวกันกับที่ผมแนะนำไปตัวแรกนะครับ ก็จะมาขารูปแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น UGREEN หนึ่งร้อย วัตต์ สี่ พอร์ต เขียนเอาไว้ตามนี้นะครับ สเปคด้านหลังเขาจะกินไฟตามนี้นะครับ ไฟ หนึ่งร้อย โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ได้เลยสบายมาก แล้วก็ ยู เอส บี ซี หนึ่ง หรือ ยู เอส บี ซี สอง นะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดพอร์ตละ หนึ่งร้อย วัตต์ max นะครับ ถ้าเกิดเสียบพร้อมกันก็อาจจะแชร์กัน แล้วก็ ยู เอส บี ซี สาม จ่ายสูงสุด สามสิบ วัตต์นะครับ ที่เหลืออยู่ได้หมดเลยนะ แล้วก็ ยู เอส บี เอ จะจ่ายสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ตามสเปคของ ยู เอส บี เอ นะครับ มีภาษาไทยเขียนไว้ด้านล่าง เขาออกแบบมาใหม่ผ่านมอกแล้ว กล่องก็จะเป็นภาษาไทยด้วย ภาษาอังกฤษด้วยแบบนี้ครบถ้วนนะครับ ผู้จัดจำหน่ายก็ตามนี้ Ugreen นะครับ ประเทศไทยจัดจำหน่ายโดยบริษัท Gadget Villa นะครับ ร้านนี้ประกันดีส่งไวมากๆ อันนี้ก็ยืนยันว่าร้านถือว่าจัดการได้ดีครับ ส่งเร็วเหลือเชื่อเลย ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือมีหลายภาษา มาดูตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ Power Distribution ก็คือการจ่ายไฟ การจ่ายไฟ หนึ่ง พอร์ตจ่ายเท่าไหร่ สอง พอร์ตจ่ายเท่าไหร่นะครับ เสียบทีละพอร์ตจ่ายยังไงบ้าง กรณีที่เสียบ สอง พอร์ตก็จะได้ หกสิบห้าทับสามสิบ หรือ สามสิบทับหกสิบห้า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการแชร์กันสามารถอ่านคู่มือได้ ส่วนตัวรู้สึกว่ารุ่นใหม่ออกแบบมาเพื่อที่จะให้แข็งแรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เขาไม่ให้พับแล้วนะ มาแบบนี้แข็งแรง เพื่อที่จะถอดเสียบอย่างแข็งแรงนะครับ สามารถที่จะเอาไปพกพาก็ได้นะ ไม่มีปัญหาใส่ถุงผ้าได้เลย แล้วก็กรณีที่เจองานแน่นๆ ปลั๊กแน่นๆ แบบเนี้ยมันแข็งแรงเนื่องจากไม่ต้องพับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถกำแบบเนี้ยดึงออกมาได้เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมก็กลับมาชอบขาแบบนี้รู้สึกว่ามันทนทานกว่า ตัวอะแดปเตอร์ก็ออกแบบมาได้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นสีเทาด้านเข้มๆหน่อย ก็ไม่มีลายนิ้วมือนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นสีเทาสวยเป็นเมทัลลิกนะ เป็นคล้ายๆกับสีรถยนต์นะครับ แต่ว่าเป็นออกกึ่งสากๆนิดนึง ก็ไม่มีลายนิ้วมือเหมือนกันสังเกตดูผมจับไปนี่ไม่ค่อยมีนะครับ มีคลิปมันเงาอยู่ตรงนี้สวยดี ด้านบนตรงนี้ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ยู เอส บี ซี สอง สามารถเสียบกับโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตหรือมือถือได้เลยนะครับ ส่วน ยู เอส บี สาม สามารถใช้กับแท็บเล็ตหรือว่า iPhone ได้ ตัวนี้ก็ใช้กับ iPhone ได้นะครับ เขาก็จะเขียนไว้คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าจะใช้กับโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook ก็ให้ใช้ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เท่านั้นนะครับ เบื้องต้นก็จะทดสอบ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ก่อนเลย ชาร์จ power bank นะครับ ตัวนี้เป็น power bank ที่แบตเตอรี่ค่อนข้างลดลงต่ำมาก ฉะนั้นการดึงไฟเขาก็จะดึงไฟเต็มๆนะครับ โอเค มาแล้วครับ เริ่มจ่ายไฟแล้วนะครับ สังเกตดูปุ๊บมาปั๊บจ่ายไฟที่ หกสิบสาม วัตต์ ตามที่ power bank จะดึงได้นะครับ สังเกตดูเป๊ะๆเลยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บดึงเลย เนื่องจากว่าแบตเตอรี่เขาไม่มากนะครับ คราวนี้ผมจะเสียบพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี สอง ไปด้วยนะ ยู เอส บี ซี สอง นะครับ มาดูกันว่า power bank ตัวนี้จะดึงไฟเท่าไหร่ เนื่องจากว่า power bank ตัวนี้สามารถที่จะวัดกำลังวัตต์ได้ อ่า มาแล้วครับ มาดูว่าเขาดึงความเร็วเท่าไหร่ เริ่มดึงเลยนะครับ อยู่ที่ สามสิบ วัตต์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วัตต์โดยประมาณนะครับ ก็ตามสเปคเลยนะ เขาเขียนเอาไว้ว่า หกสิบทับสามสิบ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็ดึงไฟเท่าเดิม หกสิบสาม วัตต์นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบแปด วัตต์นะครับ ถือว่าตามสเปคนะ การจ่ายไฟเมื่อมีหลายอุปกรณ์ก็ถูกกำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับ ถ้าอุปกรณ์เดียว หนึ่งร้อย วัตต์ ซี สอง ก็ หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็พอร์ตอื่น สามสิบ วัตต์ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ถ้าเกิดมีการเสียบ สอง พอร์ตก็ไดอะแกรมตามนี้ หกสิบห้า หรือ สามสิบ สามสิบ หรือ หกสิบห้า ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์จะดึงนะครับ ถ้าเสียบ ซี หนึ่ง กับ ซี สาม ก็ หกสิบ สามสิบ หกสิบห้า ยี่สิบสองจุดห้า เนี่ยครับ ที่เขาเขียนเอาไว้ประมาณนี้ ถ้าเกิดเสียบ สาม พอร์ต เสียบ สี่ พอร์ต ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวลองให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ยังจ่ายไฟนิ่งๆนะครับ นิ่งมากๆ หกสิบสาม วัตต์ ถือว่าเยี่ยมครับ ไฟนิ่งจริงๆนะครับ ตัวนี้มาดูเขาดึงไฟเท่าไหร่ ตัวนี้ดึงที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด เท่าเดิมครับ เป๊ะๆนิ่งมากครับ หัวชาร์จตัวนี้ ลองชาร์จ iPad Gen สิบ ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่าจะดึงเต็มสเปคหรือเปล่านะครับ โอเค ลองวางไว้สักพักหนึ่งนะครับ ความเร็วชาร์จ iPad Gen สิบ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด ประมาณ ยี่สิบสี่ วัตต์ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ ขึ้นไม่เกินนี้นะครับ ลองชาร์จ iPhone สิบสาม Pro Max ครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่าก็น่าจะดึงเร็วเช่นเดียวกัน ตอนนี้ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ปล่อยไว้สักพักแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ สามสิบสี่ แล้วนะครับ มาดูเขาจะชาร์จเร็วเท่าไหร่ ความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ วัตต์นะครับ คิดว่าอยู่ที่ iPhone มากกว่า เพราะว่า iPhone แบตเตอรี่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาก็เลยไม่ได้ดึงไปมากกว่านี้นะครับ แต่จริงๆชาร์จได้นะ คิดว่าเต็มสเปคแน่นอนนะครับ ลองชาร์จอุปกรณ์กินกระแสไฟต่ำนะครับ ผมมีหูฟัง ลองชาร์จก็ชาร์จได้ครับ ไฟเข้านะครับ จะกินไฟต่ำไฟสูง คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหากับอะแดปเตอร์ UGREEN นะครับ ก็ชาร์จได้นะครับ ลองชาร์จไมโครโฟนครับ โอเค แล้วก็ลองชาร์จหูฟังครับ โอเค ไฟเข้านะครับ ทดสอบชาร์จ AirPods สี่ ครับ โอเค ชาร์จได้ครับ ไฟเข้าปกติ ลองชาร์จ Pocket Wi-Fi ไปด้วยครับ โอเค ไฟเข้านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีไฟกระพริบ ความเร็วในการชาร์จขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ด้านในนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มอยู่แต่ก็ชาร์จได้ ลองจ่ายไฟให้โน้ตบุ๊ก ยู เอส บี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก เอช พี ซึ่งมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สามารถที่จะใช้อะแดปเตอร์ UGREEN ได้ ผมใช้บ่อยนะครับ ผมใช้ หกสิบห้า วัตต์ก็พอ มาดูตัวนี้เขาจะจ่ายไฟเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็สามารถดึงไฟได้ หกสิบ วัตต์ครับ แต่ว่าเขาก็ปรับลงนะครับ ห้าสิบห้า สามสิบเก้า เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับ สามารถที่จะชาร์จไฟได้ปกติไฟเข้านะครับ ผมจะวัดไฟเพิ่มนะครับ ด้วยการใช้ปลั๊กวัดไฟ ดี ไอ วาย ของผมตัวนี้ ตอนนี้จ่ายไฟให้กับโน้ตบุ๊กอยู่ สังเกตดูเป็นสีเขียวนะครับ ไฟที่จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ วัตต์ สังเกตดูตัวหนังสือสีเหลืองนะ ตัวนี้คือไฟเข้าโน้ตบุ๊กโดยประมาณนะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์ตัวนี้เขาก็โชว์ว่าไฟเข้าอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบแปด วัตต์นะครับ หกสิบสอง วัตต์สลับกันไปมานะครับ เนื่องจากว่าโน้ตบุ๊กเขาก็ดึงยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ ผมจะชาร์จเพิ่มด้วยการเอาพอร์ตที่สองไปชาร์จ iPad Gen สิบ นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะ ไฟเข้าแล้วนะครับ สังเกตดูเขาก็จะดึงไฟเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบแปด ห้าสิบ วัตต์นะครับ สีเหลืองๆนะ ผมก็จะเอาพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตที่สามของอะแดปเตอร์นะครับ ยู เอส บี ซี สาม ไปชาร์จมือถือ ตัวนี้เป็น iPhone iPhone ตอนนี้แบตเตอรี่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปล่อยให้เขาดึงไฟไปก่อน วางไว้ตรงนี้นะครับ ชาร์จทั้งหมดเลย ไฟเข้าโน้ตบุ๊กด้วย เข้า iPad ด้วย iPhone ด้วยนะครับ แล้วก็พอร์ตสุดท้ายนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี เอ จะชาร์จ Pocket Wi-Fi ที่เป็น ห้าจี นะครับ ผมก็จะเสียบไว้ทั้งหมด สี่ อุปกรณ์ ตอนนี้เต็มแล้ว สี่ พอร์ตนะครับ ลองดูว่าไฟเข้าหรือเปล่านะครับ โอเค ไฟเข้าแล้วนะ มาดูกันว่าเขาจะดึงไฟเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ก็กินไฟไม่เต็มเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ก็เต็มอยู่อย่างเช่นแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กก็เกือบเต็มนะครับ เขาก็จะดึงไฟไปที่ประมาณ แปดสิบ วัตต์ครับ แปดสิบสอง วัตต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ คราวนี้ทดสอบการดึงไฟแบบจัดเต็มนะครับ ผมจะเอา power bank ตัวนี้เข้ามาด้วย ตัวนี้เป็น power bank UGREEN ใช้ดีมากนะครับ เสียบชาร์จเต็มๆเพื่อให้เขาดึงไฟมาดูกันว่าพอไฟเข้าตัว power bank ตัวนี้เต็มๆเนี่ย ยี่สิบเก้า วัตต์ เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ขึ้นมาเกือบเต็มแล้วครับ เก้าสิบสี่ วัตต์นะครับ โดยประมาณ เก้าสิบห้า วัตต์ครับ เก้าสิบหก แล้วครับ เนื่องจากว่ามี power bank มาดึงไฟเข้าไปเต็มๆนะครับ ก็ดึงไฟไปที่ประมาณ เก้าสิบห้า วัตต์ ผมดึงโน้ตบุ๊กออกมาเพื่อที่จะชาร์จ power bank ตัวนี้ มาดูกันว่าเขาจะดึงไฟได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ power bank แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอง น่าจะดึงไฟเต็มๆแน่ๆนะครับ โอ้โห ตอนนี้เขาดึงไฟจากตัวอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ดึงไฟจากไฟบ้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด วัตต์นะ หนึ่งร้อยสิบสาม วัตต์ เพื่อที่จะมาจ่ายไฟให้อุปกรณ์ เขาก็จะแชร์กันไปนะครับ เต็มๆเลยนะ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด วัตต์นิ่งๆ คิดว่าน่าจะเต็ม max speed ของเขาที่จะจ่ายได้ ไม่ร้อนนะครับ อุ่นๆนะ ตอนนี้ความร้อนยังไม่ขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยกับอะแดปเตอร์ตัวนี้ ก็ถือว่าเอาอะแดปเตอร์ดีๆ น่าใช้มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าใช้งานได้ดี ผมชอบรุ่นนี้มากๆ ที่ชอบเป็นการส่วนตัวเนื่องจากว่าผมใช้รุ่นนี้มานานมากๆ ตั้งแต่รีวิวไปแรกๆนะครับ เมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วนะ ก็ใช้มาตลอดนะครับ ใช้งานแบบพกพานี่แหละ แล้วมาเจอตัวนี้รุ่นใหม่ที่ขาพับไม่ได้ ซึ่งดูแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ รุ่นนี้ทำออกมาเพื่อที่ให้ตอบโจทย์มอกใช้งานได้ดี ตอนนี้เห็นมีโปรโมชั่นอยู่นะ สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปหรือตามตะกร้าเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมเอามารีวิวไว้ให้ยืนยันว่าใช้งานได้จริง แล้วก็ จ่ายไฟเต็มๆเกินสเปคด้วย ผมทดสอบจ่ายไฟเขาจ่ายไฟได้เกินร้อยด้วยนะ จ่ายให้อุปกรณ์ power bank สองตัว แล้วก็มีแท็บเล็ต แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทดสอบเมื่อสักครู่จะเป็น Pocket Wi-Fi นะครับ ก็จ่ายได้ดีตามที่เห็นนะครับ เอาสินค้ามารีวิวให้ชม ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะกดเข้าไปอ่านสเปค ไปดูคอมเมนต์ก่อนสั่งซื้อได้ แล้วก็หากมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ